สวัสดีครับผู้เจริญธรรมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธศาลา
ลองหยุดทุกอย่างรอบตัวสักครู่ ลองเงี่ยหูฟัง คุณได้ยินเสียงนั้นไหมครับ เสียงที่ไม่ใช่เสียงรถราหรือความวุ่นวายในยุคของเรา แต่เป็นเสียงหึงหึง อื้ออึงของประวัติศาสตร์ เป็นเสียงล้อเกวียนนับพันที่บดเบียดกันบนถนนดินอัดแน่น เสียงต่อรองราคาเซ็งแซ่ในภาษาที่เราไม่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าของกองคาราวานอูฐที่เพิ่งเดินทางข้ามทะเลทรายมาแรมเดือน และเหนือสิ่งอื่นใด คือเสียงหัวใจที่เต้นระรัวของมหานครที่ชื่อว่า อุชเชนี หรืออาเจนี วันนี้ผมอยากจะชวนคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปกว่า 2,500 ปี ไม่ใช่ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่ในฐานะพ่อค้าที่เพิ่งเดินทางมาถึงเมืองนี้เป็นครั้งแรก ลองจินตนาการว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูเมืองที่ทำจากไม้ซุงขนาดมหึมา แสงแดดยามบ่ายของที่ราบสูงเด็กคานสาดส่องจนต้องหยีตา อากาศแห้งและอบอวลไปด้วยกลิ่นฝุ่นดินสีแดงฉาน ผสมกับกลิ่นเครื่องเทศแปลกๆ ที่ลอยมาจากตลาดในเมือง ที่นี่คือเมืองหลวงแห่งแคว้นอวันตี ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความมั่งคั่ง ดุดัน และเป็นอิสระ อุชเชนีไม่ใช่เมืองที่สงบงามริมฝั่งแม่น้ำคงคา เหมือนเมืองในมัชฌิมประเทศที่พระพุทธองค์ทรงคุ้นเคย ที่นี่คือชุมทาง คือหมุดหมายสำคัญบนสุดยอดเส้นทางการค้าโบราณ ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชมพูทวีป เส้นทางที่ชื่อว่า ทักษิณาบถ มันคือประตูที่เชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก เป็นจุดที่ความคิด ความเชื่อ วัฒนธรรมและสินค้า มาพบปะ แลกเปลี่ยนและปะทะกันอย่างดุเดือด เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา แต่เป็นเรื่องของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของธรรมะ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองในดินแดนที่แปลกใหม่ และท้าทายที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น
ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวเมือง ผมอยากให้เราเห็นภาพใหญ่ของทักษิณาบถให้ชัดขึ้นก่อนครับ มันไม่ใช่แค่ถนนธรรมดา แต่มันคือเครือข่ายเส้นทางที่โยงใยจากศูนย์กลางอำนาจ ในที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา อย่างเมืองสาวัตถี พาราณสี วิ่งตัดทะแยงลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านภูมิประเทศที่หลากหลายและทุรกันดาร จุดหมายปลายทางสำคัญคือท่าเรือที่คึกคักที่สุด บนชายฝั่งทะเลอาหรับ นั่นคือเมืองพารุกัจฉะ และสุปารกะ
เอาละครับ ตอนนี้เราเดินผ่านประตูเมืองเข้ามาแล้ว สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือพลังงานที่พลุ่งพล่าน แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ มีอำนาจหนึ่งที่ควบคุมทุกอย่างไว้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อำนาจนั้นแผ่มาจากใจกลางเมือง จากราชสำนักของผู้ปกครองที่มีสมญานามอันน่าเกรงขามว่า พระเจ้าจันทปัชโชต คำว่าจันทะในภาษาบาลี แปลว่าดุร้าย รุนแรง ก้าวร้าว ซึ่งสะท้อนพระอุปนิสัยของพระองค์ได้เป็นอย่างดี พระองค์ไม่ใช่กษัตริย์ที่ปกครองด้วยทศพิธราชธรรมอันอ่อนโยน แต่ปกครองด้วยอำนาจทางทหารที่แข็งแกร่ง และพระปรีชาสามารถในการรบที่ไม่เป็นสองรองใคร ว่ากันว่ากองทัพช้างของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่จนแคว้นเพื่อนบ้านอย่างมคธของพระเจ้าพิมพิสาร หรือแคว้นโกศลของพระเจ้าประเสนทิ ต่างก็ต้องระแวดระวังอยู่เสมอ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง พระองค์เคยจับตัวพระเจ้าอุเทนแห่งแคว้นวักษะมาเป็นเชลยได้ด้วยอุบายอันแยบยล นี่คือบุรุษที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและไม่เคยพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ แต่ในความดุดันนั้นก็แฝงไว้ด้วยความเฉียบคมในการมองคน พระเจ้าปัจโชตทรงรู้ดีว่า การจะปกครองอาณาจักรที่มั่งคั่งและซับซ้อนอย่างอวันตีได้นั้นลำพังแค่กำลังทหารคงไม่พอ พระองค์ต้องการสมองที่ดีที่สุด และคนคนนั้นก็คือ ปุโรหิตหนุ่มประจำราชสำนักของพระองค์เอง เขาคือที่ปรึกษาคู่พระทัย คือบุคคลที่พระองค์ไว้วางพระทัยมากที่สุด ชายหนุ่มผู้มีนามว่า กัจจานะ
หากพระเจ้าปัจโชตคืออำนาจที่แข็งกร้าว กัจจานะก็คือสติปัญญาที่ลุ่มลึกและเยือกเย็น เขาเกิดในตระกูลพราหมณ์ชั้นสูง ได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดในยุคนั้น คัมภีร์ไตรเพทซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาพราหมณ์นั้น อยู่ในทุกอนูความคิดของเขา ว่ากันว่าเขาสามารถโต้แย้งปัญหาปรัชญาที่ซับซ้อนกับพราหมณ์ผู้เฒ่าได้อย่างแตกฉานตั้งแต่อายุอย่างน้อย เขามองโลกผ่านเลนส์ของพระพรหมของอัตมัน และของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ความรู้และความสามารถนี้ทำให้เขากลายเป็นเพชรยอดมงกุฎแห่งราชสำนักอุชเชนี เป็นที่ปรึกษาที่พระเจ้าปัจโชตจะขาดเสียมิได้ แต่คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ บางครั้งคำถามในใจมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ผมเชื่อว่าลึกๆแล้ว ภายในใจของพราหมณ์หนุ่มผู้สมบูรณ์แบบคนนี้ เขากำลังเผชิญกับความว่างเปล่าบางอย่างอยู่ ปรัชญาที่เขาร่ำเรียนมาทั้งชีวิต อาจตอบคำถามเกี่ยวกับจักรวาลและพระเจ้าได้ แต่บางทีมันอาจจะยังตอบคำถามที่เรียบง่ายแต่เจ็บปวดที่สุดไม่ได้ทำไมชีวิตจึงเป็นทุกข์ และอะไรคือหนทางที่จะพ้นจากความทุกข์นั้นได้อย่างสิ้นเชิง มันคงเป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆในใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางความสำเร็จและเกียรติยศ และแล้ววันหนึ่ง เสียงกระซิบจากภายนอกก็ดังขึ้นมาสอดรับกับเสียงในใจของเขาพอดี ข่าวลือจากกองคาราวานที่เดินทางมาจากทิศตะวันออก พูดถึงสมณะรูปหนึ่งแห่งศากยะวงศ์ผู้ประกาศสัจธรรมที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน คำสอนที่ไม่พูดถึงพระเจ้า ไม่พึ่งพาพิธีกรรม แต่พูดถึงการดับทุกข์ที่นี่ เดี๋ยวนี้ด้วยตนเอง ข่าวนี้ไปถึงพระกรรณของพระเจ้าปัชโชตและด้วยความอยากรู้ใคร่ลองของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์จึงมอบภารกิจที่สำคัญที่สุดให้กับคนที่ฉลาดที่สุดของพระองค์ กัจจานะ จงไปทูลเชิญพระสมณโคดมมายังอุเชนีให้ได้ นี่ไม่ใช่แค่ราชโองการ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่กัจจานะเองก็ไม่รู้ตัวว่า มันจะพาเขาไปพบกับคำตอบที่เขาเฝ้าค้นหามาทั้งชีวิต
การเดินทางของกัจจานะและคณะทูต ไม่ใช่การเดินทางที่สะดวกสบายเหมือนในปัจจุบันนะครับ มันคือการผจญภัยที่ต้องใช้เวลานับเดือน ผ่านเส้นทางทุรกันดารที่เต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาต้องข้ามผ่านที่ราบสูงอันแห้งแล้งของอวันตี ค่อยๆไต่ระดับลงสู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคาอันอุดมสมบูรณ์ แต่ก็เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป คงเปรียบได้กับโลกทัศน์ของกัจจานะ ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเช่นกัน เขาจากเมืองที่บูชาความมั่งคั่งและอำนาจ ไปสู่ดินแดนที่ผู้คนกำลังตื่นตัวกับแนวคิดทางจิตวิญญาณใหม่ๆ และแล้ว วันที่คณะทูตเดินทางมาถึงที่ประทับของพระพุทธองค์ก็มาถึง ลองนึกภาพตามนะครับ กัจจานะในฐานะตัวแทนของมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ คงจะแต่งกายด้วยผ้าเนื้อดี ประดับด้วยเครื่องหมายแสดงยศศักดิ์อย่างเต็มภาคภูมิ เขาคงคาดหวังว่าจะได้พบกับผู้นำลัทธิที่โออา มีผู้คนห้อมล้อมมากมาย แต่ภาพที่เขาเห็นกลับตรงกันข้าม เขาได้พบกับสมณะผู้สงบนิ่ง ประทับอยู่ใต้ร่มไม้ บรรยากาศรอบกายพระองค์นั้นเรียบง่าย ปราศจากเครื่องประดับใด ๆ แต่กลับแผ่รังสีแห่งความเมตตาและปัญญาออกมาอย่างประมาณมิได้ มันคือความยิ่งใหญ่ในความธรรมดา ความน่าเกรงขามในความสงบนิ่ง เป็นภาพที่สั่นสะเทือนโลกทัศน์ของพราหมณ์หนุ่มจากอุชเชนีอย่างรุนแรง ผมเชื่อว่า วินาทีแรกที่ได้สบพระเนตรของพระพุทธองค์ กัจจานะรู้ได้ทันทีว่า ชายผู้นี้ไม่ใช่แค่นักคิดหรือศาสดาธรรมดา แต่คือผู้ที่ค้นพบความจริงอันสูงสุด
การตัดสินใจบวชของกัจจานะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่พลิกชีวิตโดยสิ้นเชิงครับ เขาต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็น ตำแหน่งปุโรหิตอันทรงเกียรติ ความมั่งคั่ง ความสะดวกสบาย และที่สำคัญคืออนาคตอันรุ่งโรจน์ในราชสำนักอุชเชนี เขาสละอาภรณ์หรูหรา มาครองผ้ากาสาวพัสตร์ที่ย้อมด้วยน้ำฝาด ปลงผมและหนวดเครา กลายเป็นภิกษุผู้ไม่มีสมบัติใดๆติดตัว นอกจากบาตรหนึ่งใบและจีวรสามผืน หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้บำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวด และด้วยพื้นฐานสติปัญญาอันเฉียบแหลม ไม่นานนัก พระมหากัจจานะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นถึงศักยภาพอันโดดเด่นของท่าน และได้ทรงยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ คือผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้าน การอธิบายความย่อให้พิสดาร วิถาเรน อัตถังวิภชันตานัง คุณสมบัตินี้สำคัญมากครับ มันหมายความว่าพระมหากัจจานะมีความสามารถพิเศษในการนำหัวข้อธรรมะที่สั้น กระชับ และลึกซึ้ง มาขยายความ อธิบายด้วยอุปมาอุปไมย ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ จนคนธรรมดาที่มีพื้นความรู้ต่างกัน สามารถเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้ง ท่านคือสุดยอดนักสื่อสารธรรมะแห่งยุคนั้น และทักษะนี้เองที่จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่าน นั่นคือการนำแสงสว่างแห่งพระธรรมกลับไปยังบ้านเกิด ดินแดนที่ทั้งมั่งคั่งและดุดันอย่างแคว้นอวันตี
การเดินทางกลับอุชเชนีในครั้งนี้ แตกต่างจากครั้งแรกโดยสิ้นเชิงครับ ครั้งแรกท่านมาในฐานะทูตผู้ยิ่งใหญ่ แต่ครั้งนี้ท่านกลับมาในฐานะสมณะผู้สันโดษ ลองจินตนาการถึงปฏิกิริยาของพระเจ้าจันทปัชโชตดูสิครับ กษัตริย์ผู้ส่งคนที่ฉลาดที่สุดไปเชิญศาสดาคนใหม่ กลับได้คนของตัวเองบวชเป็นสาวกของศาสดานั้นซะเอง หากเป็นคนอื่นอาจจะถูกลงอาญาไปแล้ว แต่ด้วยความที่พระองค์ทรงนับถือในสติปัญญาของพระมหากัจจานะเป็นทุนเดิม จึงทรงยอมให้ท่านเข้าเฝ้า และแสดงธรรมให้ฟัง นี่คือฉากที่น่าสนใจที่สุดฉากหนึ่งครับ การเผชิญหน้าระหว่างอำนาจทางโลกกับปัญญาทางธรรม กษัตริย์ผู้คุ้นเคยกับการบัญชาการรบ และการปกครองด้วยความเด็ดขาดกำลังรับฟังคำสอนเรื่องความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน พระมหากัจจานะคงไม่ได้เทศนาแบบตรงไปตรงมา แต่ท่านใช้ความสามารถพิเศษในการอธิบายธรรมะ ให้เหมาะกับอุปนิสัยของผู้ฟัง ท่านอาจจะเปรียบเทียบการควบคุมจิตใจกับการควบคุมกองทัพ การเอาชนะกิเลสกับการเอาชนะข้าศึกในสนามรบ ท่านค่อยๆชี้ให้เห็นว่า แม้แต่ผู้มีอำนาจล้นฟ้าอย่างพระองค์ ก็ยังหนีไม่พ้นความแก่ ความเจ็บ และความตาย และความสุขที่แท้จริงอันยั่งยืนนั้น ไม่ได้มาจากอำนาจภายนอก แต่อยู่ที่การฝึกฝนจิตใจภายใน ด้วยลีลาการแสดงธรรมอันแยบคายและน่าเลื่อมใส ในที่สุดกำแพงแห่งทิฏฐิมานะของพระเจ้าจันทปัชโชตก็พังทลายลง พระองค์ทรงยอมรับนับถือพระรัตนตรัย และประกาศตนเป็นพุทธมามกะ การเปลี่ยนแปลงของพระราชาเปรียบเสมือนการเปิดประตูเมืองอุชเชนี ให้พระพุทธศาสนาเข้ามาได้อย่างเป็นทางการ แต่นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น ภารกิจที่แท้จริงในการหยั่งรากพระศาสนาลงบนผืนดินที่แตกต่างแห่งนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
การที่พระราชาทรงหันมานับถือพระพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องใหญ่ครับ มันทำให้การเผยแผ่ธรรมะเป็นไปได้ง่ายขึ้นมาก ไม่มีการต่อต้านจากภาครัฐ แต่ความท้าทายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผู้ปกครอง แต่อยู่ที่บริบทของดินแดนอวันตีเอง ที่นี่คือปัจจันตชนบท หรือดินแดนชายขอบที่ห่างไกลจากศูนย์กลางพระศาสนาในมัชฌิมประเทศ มันมีความแตกต่างในหลายมิติ ประการแรกคือสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ อวันตีเป็นที่ราบสูง ดินค่อนข้างแข็งและเต็มไปด้วยหินแหลมคม อากาศแห้งแล้งกว่า ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิตของพระภิกษุ ที่ต้องเดินเท้าเปล่า และมีบริขารเพียงน้อยนิด ประการที่2คือวัฒนธรรมและประเพณี ผู้คนในอุชเชนีเป็นพ่อค้า เป็นนักเดินทาง พวกเขามีความเชื่อที่หลากหลาย และอาจจะไม่ได้ยึดติดกับประเพณีเดิมๆอย่างเข้มงวดเท่าคนในแถบลุ่มแม่น้ำคงคา การจะสื่อสารธรรมะให้เข้าถึงคนกลุ่มนี้ ต้องใช้วิธีที่แตกต่างออกไป และประการที่ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด คือความขาดแคลนคณะสงฆ์ในช่วงแรกเริ่มพระมหากัจจานะและคณะสงฆ์กลุ่มเล็กๆของท่าน ต้องทำงานกันอย่างหนัก การจะประกอบสังฆกรรมที่สำคัญตามพระวินัย จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ปัญหาเหล่านี้คือบททดสอบสำคัญ ว่าธรรมะของพระพุทธองค์จะสามารถปรับตัว เพื่อความอยู่รอดและเติบโตในสภาพแวดล้อมใหม่ได้หรือไม่ และกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดของความท้าทายนี้ ก็ได้ปรากฏขึ้นในไม่ช้า ผ่านเรื่องราวของชายหนุ่มผู้มีศรัทธาอันแรงกล้าคนหนึ่ง
ณ นครกุรุรคระ ในแคว้นอวันตี มีบุตรชายของมหาเศรษฐีผู้หนึ่ง นามว่า โสนะ เขาเกิดมาบนกองเงินกองทอง มีชีวิตที่สุขสบาย เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่จิตใจของเขากลับแสวงหาบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าความสุขทางวัตถุ เมื่อเขาได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระมหากัจจานะ ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป ธรรมะที่พระเถระแสดงนั้นทรงพลังและสั่นสะเทือนหัวใจของเขาอย่างจัง เขามองเห็นทางสว่างและตัดสินใจทันทีว่านี่คือเส้นทางที่เขาจะเดิน เขาจึงขอเข้าบวชในสำนักของพระมหากัจจานะ แต่ศรัทธาของเขากลับต้องเจอบททดสอบครั้งใหญ่ทันทีครับ นั่นคือพระวินัยเรื่องการอุปสมบท ตามพุทธบัญญัติในขณะนั้น การจะบวชพระภิกษุรูปหนึ่งได้ จะต้องมีคณะสงฆ์ครบ10 รูป หรือที่เรียกว่าทศวรรคจึงจะสามารถทำพิธีอุปสมบทให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยได้
ซึ่งในมัชฌิมประเทศที่มีพระสงฆ์อยู่เป็นจำนวนมาก เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่สำหรับอวันตี ดินแดนที่พระพุทธศาสนาเพิ่งจะตั้งไข่ การจะหาพระภิกษุผู้ทรงคุณธรรมให้ครบ10รูปนั้น เป็นเรื่องที่ยากแสนยาก ว่ากันว่า พระมหากัจจานะต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดในการเดินทางไปนิมนต์พระจากที่ต่างๆ จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึง3 ปี จึงสามารถรวบรวมคณะสงฆ์ได้ครบองค์ประกอบ และทำพิธีบวชให้กับโสนะได้สำเร็จ ลองนึกถึงหัวใจของโสนะดูสิครับ ตลอด3 ปีนั้น เขาต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นขนาดไหนในการรอคอย เรื่องนี้ได้แสดงให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างชัดเจน กฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นในบริบทหนึ่ง อาจกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความงอกงามในอีกบริบทหนึ่งได้อย่างไร และมันได้จุดประกายความคิดที่สำคัญอย่างยิ่งในใจของพระมหากัจจานะ ว่าบางทีอาจถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่ได้บวชสมความปรารถนาแล้ว พระโสนะได้บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ท่านมีความสามารถพิเศษในการทรงจำพระธรรมวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสูตรในอัฏฐกวรรคที่ท่านสาธยายด้วยน้ำเสียงอันไพเราะจับใจอยู่เสมอ แต่ความปรารถนาสูงสุดในใจของท่านอีกประธานหนึ่งก็คือ การได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาด้วยตนเองสักครั้งในชีวิต ท่านจึงได้กราบลาพระอุปัชฌาย์คือพระมหากัจจานะ เพื่อเดินทางไกลไปยังพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี การเดินทางครั้งนี้ พระมหากัจจานะไม่ได้เพียงแค่อนุญาต แต่ท่านได้มองเห็นโอกาสสำคัญ ท่านรู้ดีว่านี่คือช่องทางที่จะสื่อสารปัญหาที่ท่าน และคณะสงฆ์ในปัจจันตชนบทกำลังเผชิญอยู่ ให้พระบรมศาสดาทรงทราบโดยตรง ท่านจึงได้ฝากข้อความที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่ออนาคตของพระพุทธศาสนาไปกับพระโสนะด้วย ข้อความนั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ไม่ใช่การร้องเรียน แต่เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีจากประสบการณ์ตรงของท่านเอง มันคือเสียงสะท้อนจากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายขอบ ที่กำลังจะถูกส่งไปยังศูนย์กลางแห่งอำนาจธรรม ไปยังพระกันของพระพุทธองค์โดยตรง ผ่านลูกศิษย์ผู้มีศรัทธาอันบริสุทธิ์ของท่าน
เมื่อพระโสนะเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการจนถึงเมืองสาวัตถี และได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณพระคันธกุฎี ท่านได้มีโอกาสสาธยายพระสูตรที่ท่านเชี่ยวชาญถวาย ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้สดับรับฟังด้วยความพอพระทัยและตรัสชมเชยในความสามารถของท่าน จากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสถามถึงความเป็นอยู่ของพระอุปัชฌายะและคณะสงฆ์ในแคว้นอวันตี ซึ่งเปิดโอกาสให้พระโสนะได้กราบทูลข้อเสนอที่พระมหากัจจานะฝากมา5ประการ
ลองฟังข้อเสนอแต่ละข้อดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่ามันมาจากความเข้าใจในปัญหาอย่างแท้จริง 1. เรื่องการอุปสมบท ท่านกราบทูลว่า ในปัจจันตชนบทนั้นมีภิกษุน้อยนัก การจะหาภิกษุให้ครบ10 รูป เพื่อทำพิธีอุปสมบทนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่งนัก จึงขอให้พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้คณะสงฆ์เพียง5 รูป ที่เรียกว่า ปัญจวัคคีย์ก็สามารถทำพิธีอุปสมบทได้ 2. เรื่องพื้นรองเท้า ดินแดนอวันตีนั้นมีพื้นดินขรุขระ เต็มไปด้วยหินคมและกรวดทราย การเดินเท้าเปล่าตามพระวินัยเดิมนั้น สร้างความเจ็บปวดและลำบากแก่ภิกษุอย่างมาก ขอให้ทรงอนุญาตให้ภิกษุสามารถสวมรองเท้าหลายชั้นได้ เพื่อป้องกันอันตราย 3. เรื่องการอาบน้ำ ชาวอวันตีเป็นผู้รักความสะอาด นิยมการอาบน้ำชำระร่างกายอยู่เป็นนิจ การที่พระวินัยเดิมจำกัดการอาบน้ำ อนุญาตไม่เกิน 15 วันต่อครั้ง เว้นแต่มีเหตุจำเป็น อาจทำให้ชาวบ้านมองว่าพระภิกษุเป็นผู้ไม่สะอาด และขาดความเลื่อมใสได้ ขอให้ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาบน้ำได้เป็นประจำตามความเหมาะสม 4. เรื่องเครื่องลาดหรือที่ปูนั่ง ในปัจจันตชนบทนั้น การหาเครื่องลาดที่ทำจากวัสดุตามพระวินัยเดิมนั้นทำได้ยาก แต่หนังสัตว์บางชนิด เช่นหนังแกะ หนังแพะนั้นหาได้ง่ายกว่า ขอให้ทรงอนุญาตให้ใช้เครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์เหล่านั้นได้ 5. เรื่องการรับจีวร เมื่อมีผู้ศรัทธานำจีวรมาถวายพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่ไม่อยู่ณที่นั้น ตามวินัยเดิม ภิกษุอื่นจะรับไว้แทนไม่ได้ ทำให้ผู้ถวายเสียศรัทธา ขอให้คณะสงฆ์สามารถรับจีวรนั้นไว้แทนได้ โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้ารับไว้เพื่อภิกษุรูปนั้น ข้อเสนอทั้ง 5 ข้อนี้คือหัวใจของการปรับตัว คือเสียงที่บอกว่า แก่นธรรมนั้นเป็นสากล แต่รูปแบบของการปฏิบัติอาจต้องยืดหยุ่นไปตามกาลเทศะและสถานที่ และบัดนี้มันได้ถูกนำมาวางอยู่เบื้องพระพักตร์ของผู้บัญญัติพระวินัยแล้ว สายตาทุกสายตากำลังจับจ้องว่า พระองค์จะทรงตัดสินใจพระทัยอย่างไร
นี่คือช่วงเวลาที่น่าทึ่งที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาครับ หากเรามองในมุมขององค์กรสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบหลักที่ผู้ก่อตั้งวางไว้เองนั้น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง หลายครั้งที่ผู้นำเลือกจะรักษากฎเดิมไว้ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นปึกแผ่น แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาญาณที่เหนือกว่านั้น พระองค์ทรงเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า พระวินัยที่ทรงบัญญัติขึ้นนั้น ไม่ใช่กฎหมายที่แข็งทื่อตายตัว แต่เป็นเครื่องมือที่มีขึ้นเพื่อเป้าหมายเดียว นั่นคือเพื่อความตั้งมั่นและการเจริญงอกงามแห่งพระพรหมจรรย์ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงสดับฟังคำกราบทูลของพระโสนะอย่างถี่ถ้วนแล้ว พระองค์ได้ทรงเรียกประชุมสงฆ์และทรงประกาศอนุญาตตามคำขอทั้ง 5 ประการนั้นทุกข้อ การตัดสินใจครั้งนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า พระพุทธศาสนานั้นมีคุณสมบัติแห่งอากาลิโก คือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาและสถานที่ มันสามารถปรับตัวและหยั่งรากลงได้ในทุกวัฒนธรรม ทุกสภาพแวดล้อม ตราบใดที่ยังคงยึดมั่นในแก่นอันเป็นสากลคือ อริยมรรคมีองค์ 8 และเป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ที่รับฟังเสียงจากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ Listen to the field และมีความกล้าหาญที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สูงส่งกว่าเดิม นี่คือหลักการที่นักบริหารยุคใหม่เรียกว่า agility หรือความคล่องตัวในการปรับตัว ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงให้เห็นเป็นแบบอย่างเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนแล้ว
การอนุญาตให้มีการผ่อนปรนพระวินัยในครั้งนั้น เปรียบเสมือนการส่งเครื่องมือชุดใหม่ ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่กลับไปให้พระมหากัจจานะและคณะสงฆ์ที่อุชเชนี มันได้ทลายกำแพงและอุปสรรคที่เคยขัดขวางการเติบโตของพระศาสนาให้หมดสิ้นไป ลองคิดดูนะครับ การบวชที่ง่ายขึ้นทำให้ผู้มีศรัทธาอย่างโสนะไม่ต้องรอคอยถึง 3 ปีอีกต่อไป พระศาสนาสามารถขยายจำนวนบุคลากรได้อย่างรวดเร็ว การอนุญาตให้สวมรองเท้าที่เหมาะสมทำให้พระภิกษุสามารถเดินทางไปแสดงธรรมในที่ห่างไกล และทุรกันดารได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการบาดเจ็บ การอนุญาตให้อาบน้ำได้เป็นปกติ และใช้เครื่องลาดที่หาได้ง่ายทำให้ภาพลักษณ์ของพระสงฆ์ในสายตาชาวบ้านดูดีขึ้น เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ไม่แปลกแยกไปจากวิถีชีวิตของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ แต่ส่งผลกระทบในภาพรวมอย่างมหาศาล มันทำให้พระพุทธศาสนาในแคว้นอวันตี สามารถเปลี่ยนสถานะจากของใหม่ที่แปลกแยก มาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตได้อย่างราบรื่น นี่คือบทเรียนที่สำคัญอย่างยิ่งครับว่า การยึดมั่นในหลักการนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่การยึดติดในรูปแบบจนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตามบริบท อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำลายหลักการนั้นเสียเอง ปัญญาที่แท้จริงคือการรู้ว่าสิ่งใดคือแก่น สิ่งใดคือเปลือก และจะปรับเปลี่ยนเปลือกอย่างไร เพื่อรักษาแก่นเอาไว้ให้ได้ นี่คือมรดกทางคิดที่พระมหากัจจานะและพระโสนะได้มอบไว้ให้แก่พวกเราผ่านเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้
เมื่ออุปสรรคถูกขจัดออกไป ประกอบกับการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของพระมหากัจจายนะและคณะสงฆ์ เมืองอุชเชนีก็ได้ค่อยๆ แปรเปลี่ยนสถานะจากแค่เมืองท่าการค้าสำคัญ มาเป็นศูนย์กลางที่สำคัญยิ่งอีกแห่งหนึ่งของพระพุทธศาสนา
ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงผู้รับธรรมะจากมัชฌิมประเทศอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นผู้ส่งต่อที่ทรงพลังอย่างยิ่ง กระแสธารแห่งพระธรรม ได้ระสายเส้นทางการค้าทักษิณาบทที่เคยขนส่งแต่สินค้าและเงินทอง เป็นพาหนะในการเดินทางต่อไปยังดินแดนที่ห่างไกล ออกไปทางทิศตะวันตกและทิศใต้ ความสำคัญของอุชเชนีในฐานะศูนย์กลางพระพุทธศาสนานั้น ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นในยุคต่อมา โดยเฉพาะในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์อินเดีย ก่อนที่พระเจ้าอโศกจะขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์เคยทรงดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชครองเมืองอุชเชนีมาก่อน ว่ากันว่า พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับพระนางเวทิสาเทวี หญิงสาวจากเมืองวิทิสา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอุชเชนี และพระนางนี่เองที่เป็นพุทธมามกะผู้เคร่งครัด ซึ่งอาจมีส่วนสำคัญในการบ่มเพาะความสนใจในพระพุทธศาสนาให้กับพระเจ้าอโศกในช่วงแรก เมื่อพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์และได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัวหลังสงครามกลิงคะ เมืองอุชเชนีก็ได้กลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญในการสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งพระธรรมทูตไปในดินแดนต่างๆ หลังการสังคายนาครั้งที่3พระมหินเถระ พระโอรสของพระเฒ่าอโศก ก็ได้อุปสมบทและศึกษาพระธรรมอยู่ที่นี่ ก่อนจะนำพระพุทธศาสนาไปประดิษฐานยังเกาะลังกาได้เป็นผลสำเร็จ
เรื่องราวของอุเชนีจึงเป็นมากกว่าประวัติศาสตร์ของเมืองเมืองหนึ่งครับ มันคือมหากาพย์ของการเดินทาง การปรับตัว และการเติบโตของแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ มันคือบทพิสูจน์ว่าสัจธรรมที่แท้จริงนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง แต่มันสามารถเบ่งบานได้ในทุกที่ ขอเพียงมีผู้นำทางที่มีทั้งปัญญาที่จะเข้าใจในแก่นแท้ และกรุณาที่จะเข้าใจในบริบทของผู้คน มีความกล้าหาญที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อรักษาเป้าหมายอันสูงส่งเอาไว้ อุชเชนีคือประตูบานแรกที่เปิดให้พระพุทธศาสนาได้เดินทางออกจากถิ่นกำเนิด ไปพบเจอกับโลกที่กว้างใหญ่ไพศาล ไปผสมผสานกับวัฒนธรรมกรีกโรมัน จนเกิดเป็นศิลปะแบบคันธาระอันงดงาม ไปผลิบานในเอเชียกลาง และเดินทางต่อไปตามเส้นทางสายไหมจนถึงประเทศจีน ทั้งหมดนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย หากไม่มีการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เมืองสาวัตถี ซึ่งมีต้นเรื่องมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองอุชเชนี
สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนคุณลองมองย้อนกลับมาที่ชีวิตของเราเองครับ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ เราทุกคนต่างก็มีอุชเชนีเป็นของตัวเอง เรามีหลักการที่เรายึดมั่น แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเผชิญกับบริบทใหม่ๆ ที่ท้าทายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในครอบครัว หรือในสังคม คำถามก็คือ เราจะยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ จนกลายเป็นอุปสรรค หรือเราจะกล้าหาญพอที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการ เพื่อให้แก่นที่เราเชื่อมั่นนั้น ยังคงงอกงามและสร้างคุณค่าต่อไปได้ เรื่องราวของมหานครแห่งนี้จึงไม่ได้จบลงในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ยังคงทิ้งคำถามและบทเรียนอันล้ำค่าไว้ให้เราได้ขบคิดจนถึงทุกวันนี้
หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ